บทที่หนึ่งร้อยหกหลังจากเหตุการณ์นี้ความเย่อหยิ่งของลิวฮาโอรานก็หายไปอย่างสมบูรณ์ และคนกลุ่มหนึ่งมองไปที่เจียงเฟิงด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปอย่างมาก แพทย์อัจฉริยะ Tang Shijie ยิ้มโดยไม่พูดอะไรสักคำเขาใช้ชีวิตมาทั้งชีวิตในฐานะคนมีเหตุผลเจียงเฟิงผู้ซึ่งสามารถควบคุมความรู้ที่หายไปของนาย Needless of Resurrection จะเป็นคนธรรมดาได้หรือไม่ ในงานเลี้ยงอาหารกลางวันเจียงเฟิงและกองอี้อิงเก้กล่าวขอบคุณ Tang Shijie อย่างกรุณาหลังจากรับประทานอาหารแล้วเจียงเฟิงก็ขับรถกองอี้อิงเก้ไปยังกุงจิวเวอรี่กรุ๊ป ระหว่างทางกองอี้อิงเก้ถามอย่างสงสัยว่ารถคันนี้มาได้ยังไง คานฉันบังเอิญเจอเมื่อเย่อีกครั้งเมื่อวานนี้ เมื่อเห็นว่าฉันไม่ได้ขับเมื่อเย่จึงยืนยันที่จะให้อีกคันหนึ่งแก่ฉัน เจียงเฟิงยิ้มอย่างมีเลศนัย เขาสามารถบอกกองอี้อิงเก้แบบนี้ได้เท่านั้นเขาไม่สามารถบอกกองอี้อิงเก้ว่าเขาเป็นพระเจ้าได้ใช่ไหม หากกองอี้อิงเก้พบว่าเธอร่ำรวยตัวตนของเธออาจถูกเปิดเผย กองอี้อิงเก้คิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงตระหนักว่านางเย่ มีชื่อเสียงที่ดีในเมืองจงหยวนและเจียงเฟิงได้ช่วยชีวิตเขาไว้ดังนั้นนางเย่จะกระตือรือร้นมากโดยธรรมชาติ สำหรับสาเหตุที่ไทแรนโนซอรัสหญิงที่มีชื่อเสียงในเมืองจงหยวนสุภาพกับเจียงเฟิงมากกงหญิงเซี่ยไม่ได้ถามอะไรมากในความคิดของเธอรถคันนี้มอบให้โดยนางเย่ถ้าเจียงหลานรู้เธอจะไม่กล้ารุกรานแน่นอน ในเวลาเดียวกันมีบางอย่างเกิดขึ้นภายในตระกูลวัง เช้าวันนี้บริษัทตรวจสอบสินค้าคงคลังภายในและพบว่ามีอัญมณีหลายล้านชิ้นหายไป หญิงชรากองโกรธมาก ใครเป็นคนทำ หญิงชรากงถามอย่างเย็นชา ตระกูลกองสร้างความมั่งคั่งด้วยเครื่องประดับ และตอนนี้มีคนขโมยเครื่องประดับภายในของบริษัท ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจเกินไป กลุ่มทายาทสายตรงของตระกูลวังเงียบ พวกเขาตกตะลึงเพราะไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำ ความตื่นตระหนกปรากฏขึ้นในดวงตาของกองเทียนลองและหัวใจของเขาเต้นแรง ถูกต้องอัญมณีเหล่านี้ถูกขโมยโดยกองเทียนลองโดยใช้อำนาจในทางที่ผิดแม้ว่าเขาจะเป็นหลานชายของหญิงชรากองแต่หญิงชรากองจะไม่มอบอำนาจของตระกูลกองให้เขาก่อนที่เธอจะขับรถเครนไปทางทิศตะวันตก กงเทียนหลงอายุยังน้อยและมีพลัง และค่าใช้จ่ายต่อเดือนของเขาอย่างน้อยหลายแสน ซึ่งไม่เพียงพอหากไม่ขโมยอัญมณีและขายมันออกไป ย่าคือข้อห้ามที่สุดในการขโมยเครื่องประดับ ถ้าย่ารู้ย่าจะถอดหนังออกแน่ ในขณะนี้หัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยรีบเร่ง เขารีบพูดว่า เจียงเฟิงกงอี้อิงเก้กลับมาแล้ว พวกเขากลับมาด้วยรถปอร์เช่เก้าหนึ่งหนึ่ง อะไรนะ กลับมาในปอร์เช่เก้าหนึ่งหนึ่ง กลุ่มทายาทสายตรงของตระกูลกงต่างจ้องมองด้วยตาเบิกกว้าง ไม่มีใครคาดคิดว่าเจียงเฟิงกองอี้อิงเก้กลับมาด้วยรถปอร์เช่ในช่วงเวลาที่อัญมณีถูกขโมย คุณย่ากงหญิงเซี่ยต้องขโมยเครื่องประดับไป ไม่เช่นนั้นเธอจะขับรถปอร์เช่ราคาล้านดอลลาร์ได้อย่างไร กงเทียนหลงตะโกนด้วยความดีใจ ตอนนี้เธอกำลังคิดว่าจะกำจัดความสงสัยได้อย่างไร แต่ในเวลานี้กองอี้อิงเก้กำลังขับรถหรูอยู่รู้สึกเหมือนมีคนยื่นหมอนให้ตอนเผลอหลับจะดีขนาดนี้ได้ยังไง เมื่อกลุ่มผู้สืบทอดสายตรงของตระกูลวังได้ยินสิ่งนี้ พวกเขาทั้งหมดเต็มไปด้วยความขุ่นเคืองโดยชอบธรรม คุณป้าการขโมยเครื่องประดับต้องเกี่ยวข้องกับเจียงเฟิงกงอี้อิงเก้ ชายวัยกลางคนกล่าวด้วยความโกรธ ถูกต้องต้องเป็นเจียงเฟิงกงอี้อิงเก้และเจียงเฟิงที่ขโมยมัน ถูกต้อง ครอบครัวของพวกเขายากจนพวกเขาขับรถหรูได้อย่างไร พวกเขาต้องขโมยมัน ในขณะนี้ทุกคนยืนยันว่าเจียงเฟิงกองอี้อิงเก้ครอบครัวของกองอี้อิงเก้ยากจนและแม่ของเจียงเฟิงเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลตลอดทั้งปี ดังนั้นพวกเขาจึงไม่เชื่อว่าเจียงเฟิงกองอี้อิงเก้สามารถซื้อรถหรูได้ หญิงชรากองตัวสั่นด้วยความโกรธเธอพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาไปดูกับฉัน ใช่ กลุ่มผู้สืบสายตรงของตระกูลกองโกรธมาก เจียงเฟิง กองอี้อิงเก้ คุณกล้าพอที่จะขโมยเครื่องประดับของบริษัทคุณสองคนจะถูกตัดสินหรือไม่ ขณะที่เจียงเฟิงและกองอี้อิงเก้ลงจากรถหญิงชรากองก็นำกลุ่มผู้สืบสายตรงของกอง Family Into a Red ห้าสิบแปด นิยาย ดับเบิลยู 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 ศูนย์จุดห้าแปด เอ็กซ์ วี ไอ พี ก้าวไปข้างหน้า บทที่หนึ่งร้อยเจ็ดรู้สึกได้ถึงวิญญาณชั่วร้ายที่พุ่งเข้าหาใบหน้าของเธอเจียงเฟิงกงอี้อิงเก้รู้สึกมึนงงทั้งหมดขโมยเครื่องประดับของบริษัท นี่มันอะไรกันกงเทียนหลงก้าวไปข้างหน้าก่อนเขามองดูรถปอร์เช่และพูดติดตลกจุจุ ปอร์เช่ เก้าหนึ่งหนึ่ง จี ที สาม รูปีรุ่นล่าสุดของปีนี้รถยนต์มีมูลค่าอย่างน้อย สองจุดหก ล้านคุณยายใครจะขโมยอัญมณีชิ้นนี้ไปได้หากพวกเขาไม่ขโมยได้ยินเช่นนี้ หญิงชรากงโกรธจนแทบจะระเบิดทันทีครอบครัวกองเป็นเพียงครอบครัวชั้นสองและรถของเธอคือ เมอร์ซิเดสเบนซ์มูลค่าหนึ่งล้านดอลลาร์ใครจะรู้ว่าตอนนี้กองอี้อิงเก้กำลังขับรถปอร์เช่มูลค่ามากกว่าสองล้าน นี่มีไว้เพื่ออะไร มึงจะประกาศว่ากูจะขี้จะฉี่ใส่หัวมึงเหรอ เมื่อพวกเขาได้ยินว่ารถปอร์เช่ เก้าหนึ่งหนึ่ง คันนี้มีมูลค่า สองจุดหก ล้านหยวนกลุ่มผู้สืบสายตรงของตระกูลวังก็โกรธเช่นกัน ว้าว มากกว่า สอง ล้านหยวน มีอัญมณีกี่ชิ้นที่ถูกขโมยไปจากพระราชวังของเรา คุณย่าอย่าตรวจสอบมันต้องสองคน ใช่ จะตรวจสอบอะไรอีก พวกหัวขโมยคือพวกมันสองคน ในขณะนี้ทายาทสายตรงของตระกูลวังทั้งหมดต้องการสังหารเจียงเฟิงกงและอี้อิงเก้ แม้ว่าพวกเขาจะบอกว่าพวกเขาทำเงินได้มากมายในตระกูลวังแต่พวกเขาก็ไม่กล้าที่จะโจ่งแจ้ง ตอนนี้เจียงเฟิงกงอี้อิงเก้ไปขโมยอัญมณีซึ่งมากเกินไป เจียงเฟิง กองอี้อิงเก้พวกคุณกล้าหาญจริงๆ หญิงชรากองกล่าวอย่างโกรธเคืองเจียงเฟิงรู้สึกประหลาดใจ เครื่องประดับของบริษัทถูกขโมยไป ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกับเราเลยใช่ไหม เมื่อทุกคนตกเป็นเป้าหมายเจียงเฟิงขมวดคิ้วรู้สึกพูดไม่ออกเขาซื้อรถคันนี้และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการขโมยเครื่องประดับของบริษัท มันไม่เกี่ยวอะไรกับคุณจริงๆคุณคือขยะชิ้นหนึ่ง ถ้าคุณอยากจะขโมยมันกงหญิงเซี่ยเป็นคนขโมยมัน กงเทียนหลงเย้ยหยันในเวลานี้กองเทียนลองตัดสินใจที่จะเทน้ำสกปรกนี้บนกองอี้อิงเก้และปล่อยให้กองอี้อิงเก้รับโทษ กลุ่มทายาทสายตรงของตระกูลกองพยักหน้าทีละคนพวกเขาไม่คิดว่าเจียงเฟิงขโมยมันแต่พวกเขาอาจเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดของขโมย เจียงเฟิงเป็นพนักงานตัวเล็กๆในแผนกการตลาดเขามักจะดูแลแม่ของเขาในโรงพยาบาลกองอี้อิงเก้เป็นผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดและมีสิทธิ์ในการส่งเครื่องประดับมีแนวโน้มว่ากองอี้อิงเก้เป็นผู้บงการ จดจำในวินาทีบนโทรศัพท์มือถือเพื่อให้คุณได้อ่านนิยายที่ยอดเยี่ยม กองอี้อิงเก้ถามด้วยความประหลาดใจ เครื่องประดับของบริษัทถูกขโมยไปหรือ เปล่า คุณคุณเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดนอกเหนือจากการทำธุรกิจคุณมีสิทธิ์ระดมเครื่องประดับใครจะรู้ว่าคุณกำลังสมรู้ร่วมคิดกับเจ้าหน้าที่ดูแลเครื่องประดับหรือไม่ กงเทียนหลงตะโกนอย่างครอบงำ ถูกกองเทียนลองใส่ร้ายกองอี้อิงเก้มองหญิงชรากองอย่างเสียใจ คุณย่าฉันไม่มี มีใครจะไปได้อีกถ้าไม่ใช่คุณผู้สืบเชื้อสายโดยตรงของกองทั้งหมดครอบครัวไม่พอใจ ชีวิตที่เลวร้ายที่สุดของตระกูลกองทั้งหมดคือครอบครัวของกองอี้อิงเก้ตอนนี้กองอี้อิงเก้ขับรถปอร์เช่มูลค่ามากกว่าสองล้านหยวนจึงไม่น่าแปลกใจที่พวกเขาจะไม่อิจฉา หญิงชรากองจ้องมองที่กองอี้อิงเก้ด้วยใบหน้าเย็นชา อี้อิงเก้ในสายตาของคุณยายคุณประพฤติตัวดีและมีเหตุผลอยู่เสมอ คุณยายจะให้โอกาสคุณอีกครั้งคุณขโมยเครื่องประดับหรือไม่ อีอิงเก้รู้สึกผิดมากที่เธอน้ำตาแทบไหลเป็นเวลาหลายปีที่เธอมีมโนธรรมและมโนธรรมในการทำงานของเธอและเธอเป็นเพียงคนในวังเท่านั้นเธอจะขโมยเครื่องประดับของบริษัทได้อย่างไร คุณย่าฉันไม่ได้ขโมยไปจริงๆ กองอี้อิงเก้กล่าวอย่างเศร้าใจหญิงชรากองโกรธมาก นี่กองอี้อิงเก้เธอยังกล้าที่จะเล่นลิ้นฉันผิดหวังมาก สถานการณ์ทางการเงินของครอบครัวกองอี้อิงเก้เธอรู้ดี ตอนนี้กองอี้อิงเก้นั่งอยู่บนรถหรูซึ่งแพงกว่าเธอมากกว่าหนึ่งล้าน และเครื่องประดับของบริษัทก็หายไปหลายล้าน จากมุมมองของหญิงชรากองนี่อาจเกี่ยวข้องกับกองอี้อิงเก้